โอ้กำลังเกิดแล้วครับ ผักหวานป่าโอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านครับ อยู่กับผมจารย์ส้มพอกลับบ้านครับ วันนี้มาดูผักหวานป่าครับ อัปเดตหลังจากปลูกเมล็ดนะครับ อันนี้ก็วันที่หนึ่งตุลานะครับ หลังจากปลูกวันที่สิบสองสิงหานะครับ ยังไม่ครบสองเดือนนะครับ วันที่สิบสองก็จะครบนะครับ ก็มาดูวันที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูวันที่สิบสองอีกว่าครบสองเดือนมันจะงอกไหมนะครับ ตอนนี้วันที่หนึ่งอยู่นะครับ เดี๋ยวก็จะ เป็นคลิปเดียวนี่นะครับ อัปเดตเป็นรอวันที่สิบสองอีกนะครับ คลิปนี้คลิปเดียวนะครับ ไม่รอนานนะครับ ไม่จกตา <laughs> สิบสอง สิบสามค่อยลงคลิปนะครับนี่ครับ ก็ งอกนะครับ ยังไม่ครบสองเดือนนะ อีกสิบสองวันนะครับ อีกก็ประมาณเกือบ เกือบสองอาทิตย์นะครับ ก็งอก ออกมาแล้วนะครับ บางส่วนก็ ลงดินแล้วนะครับ ตัวนี้สองวันแล้วก็ เดี๋ยวอันนี้ก็ช่วยๆมันนะครับ <laughs> ให้มันหันลงดินนิดนึงนะครับ นี่ครับ ก็ปลูกวันที่สิบสองสิงหานะครับ วันแม่แห่งชาติครับ ก็เดี๋ยวสิบสองตุลาก็จะครบสองเดือนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกัน วันนี้วันที่หนึ่งตุลานะครับ ดูกันครับ ยังหนึ่งตุลายังไม่ออกใบเนาะ ยังไม่ ยังไม่ตัดรากออกจาก ผลนะครับ ออกจากเมล็ด นะครับ ต้นนี้นะครับจำไว้เลยนะครับ นี้ <laughs> ปลูกใต้ต้นแดงครับ มีคลิป ตอนเริ่มปลูกอยู่นะครับทำคลิป ก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ว่าปลูกแบบนี้มันจะ โตดีไหมก็อัปเดตดูไปพร้อมๆกันนะครับ นี่ครับ ลงดินแล้วนะครับ ไม่ได้รดน้ำนะครับ เพราะว่าโชคดีที่ฝนตก ตกเป็นช่วงๆมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับต้นนี้ครับ ต้นแดง ก็อยู่รอบสระเหมือนเดิมนะครับ ก็ อีกหลายต้นก็ปลูกรอบสระเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวเอาต้นนี้เป็นตัวอย่างก็เหมือนเหมือนกันครับ เดินดูแล้ว ฝนก็จะมาแล้วนะครับ <laughs> โชคดีที่ฝนดีนะครับ ปีนี้ ไม่ได้รดน้ำเลยนะครับ ก็เดี๋ยววันที่สิบสองนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าครบสองเดือนเต็มมันจะเป็นยังไงนะครับ หลังจากวันลงดินนะครับ คลิปนี้แหละครับผม โอเคครับวันที่สิบสองสิงหาอ่ะสิบสองตุลาครับนี่ครับ หลังจากต้นแดง ออกยอดแล้วนะครับเป็นสีแดงแล้วนะครับ ออกยอดแล้ว มาดูกันครับ ดูกัน นี่อันที่สองเมล็ดคู่กันตอนนั้นก็ นี่ครับเริ่มตัด หักตัวเอง ออกจากเมล็ดแล้วนะครับนี่ ออกจากเมล็ดเรียบร้อยนะครับหนึ่งอัน เดี๋ยวให้มันหักเองนะครับ เพราะว่า ทำแบบธรรมชาติอิงแบบธรรมชาติครับนี่ อันนี้หักแล้วก็ไม่มี ประโยชน์แล้วนะครับเพราะว่ารากลงดินแล้วนี่ ก็จะเปื่อย ไปเป็นปุ๋ยต่อไป นะครับสิบสองตุลานะครับวันนี้อัปเดตครบสองเดือนเต็มพอดีนะครับ นะครับ นี่อันนี้ก็ยังไม่ออกใบครับ ยังไม่หักเนาะ ก็ใช้เวลาอยู่ครับ เป็นต้นเดิมนะที่ถ่ายบางต้นคลิปอ่าตัวนี้ออกใบแล้วนะครับนี่ ออกใบเรียบร้อยครับ โอ้มาแล้วนะครับผักหวานป่านี่ ออกใบมาแล้วครับครบสองเดือนนี่ โอ้โห สองต้นเลยนะครับ เมล็ดปลูกด้วยเมล็ดนะครับ หลังจากนี้ก็ไม่ได้รดน้ำแล้วนะครับ <laughs> ก็จะเป็นฤดูหนาวแล้วนะครับให้มัน ก็จะไม่รดน้ำนะครับเพราะว่าอยากให้มันไป ลงไปหารากของต้นแดงนะครับ เพราะว่ารากไม้มันมีความชื้นอยู่นะครับเดี๋ยวมันจะลงไปหาเอง ถ้าเราไปรดต้นไม้ก็เหมือนก็ ล่อให้มันไปกินน้ำที่อื่นนะครับนี่ครับ ออกใบแล้วนะครับเยอะเลยนะ ก็ค่อนข้างมั่นใจครับปลูกแบบนี้ก็ กับซื้อถุงมาก็แบบนี้ก็มาจะมั่นใจกว่านะครับ เพราะว่ามันรากมันยังลงไปเลยนะครับไม่มีหักไม่มีงออะไรนะครับ แต่ถ้าเราเพาะในถุงบางครั้งมันก็รากหัก เพราะว่า เผื่อมันจะขึ้นใบนะครับมันก็ ยังรากลงไปลึกแล้วนะครับ จนทะลุก้นถุงแล้วบางทีมัน เจอถุงแล้วมันก็หัก เผื่อเราเคลื่อนย้ายอีกเวลาไปขายอะไรนะครับ นี่ครับต้นนี้นะครับอันนี้ก็ออกยอดแล้วนะครับต้นแดงก็ยอดแดงนะครับ ยอดสีแดงนะครับต้นแดง เป็นพืชไม้ป่าครับโอเคครับเดี๋ยวติดตาม กันเรื่อยๆนะครับอย่าลืมกดติดตามครับเดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆนะครับผม สวัสดีครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผม